ฟังคุณครู แล้วก็ผอ.โรงเรียน แล้วก็หลาย ๆ ท่านเนาะที่ได้แบ่งปันแล้วก็แบบ ได้แชร์ว่าสิ่งที่ตัวเองเอาไปขับเคลื่อนเนี่ย ไปในทิศทางไหนบ้าง แล้วก็เกิด ผลิดอกออกผล กับตัวเองกับ นักเรียน เยาวชนตัวน้อยๆที่แบบว่าเราคาดหวังว่าเขาจะได้พื้นที่ปลอดภัย พื้นที่ที่มีการรับฟังพื้นที่ที่แบบว่า เห็นอกเห็นใจกัน โดยเฉพาะคุณครูที่อยู่หน้างานตรงนั้นเนี่ยค่ะ ก็คิดว่าวันนี้รู้สึก เนาะ I feel เนาะ I feel รู้สึกว่า อิ่มใจแล้วก็ใจฟูมากกับผลิดอกออกผลครั้งนี้นะคะ แล้วก็ได้เห็น พลังที่อยู่ในใจของคุณครูในหลาย ๆ ด้านเนาะที่แบบ มันทำให้คนทำงานอย่างไทย PBS เอง หรือว่าคนที่แบบพยายามตั้งใจจะทำให้มันเกิดขึ้นเงี้ย รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่มันแบบเกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ